มีจุ่ม baby โอ้โหมีจุ่ม baby นะคะ แล้วก็มี จุ่มหมี เฮ้ย อ้าว เอ้ย เอ้ย มาไหมมาไหม โอ้ย เย้ ได้ กล่องกลางๆแน่เลยอะ เลือกให้กล่องกลางๆตลอด นี่ น้องรวยๆก็น้องรวยๆไงใครอะนี่เหมือนงานกล่องจุ่มเลยอะ อุ้ย นี่ไง เฉยๆเปล่า
อุ้ยบินเลย
โอ้ย
ตั้งหวังเจ๊ง
โอ้โห นี่นะคะประมาณนี้เลยเพื่อนๆ แกะกันแกะกันเป็นตัวไหนไป
มีการ์ดด้วย
น้องแมว อุ้ยเป็นตัวว้าว
เดี๋ยวแล้วอีเสืออะไรนั่นไปไหนแล้วอ่ะร้อนเหรอคือเราไปนั่งอย่างนั้นนะ
เสือถอด